สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้ก็เลิกงานดึกหน่อยนะผมเลยเวลาที่ เจ ดับเบิลยู มันจบลงไปแล้วด้วยนะผมแต่ว่าเข้ามาดูแล้วมันมีแพ็คน่าเล่นมาอีกแล้วครับผมนี่ครับผม Hybrid Showdown นั่นเองครับผมว้าว โอ้โห ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลแจกการ์ดหรือยังไงวะเฮ้ยโอ้โหครับผมไฮบริดทั้งนั้นนะ Hybrid Collection ครับผม ว้าไม่อยากจะเลื่อนลงมา <laughs> เวลาตัวเลื่อนลงมาทีไรตัวได้การ์ดสุดท้ายการ์ดสุดท้ายทุกทีครับผมทุกคนและก็มีแพ็คน่าสนใจอีกนะผมอันนี้ Earth Day Tour เนี่ยอันนี้เราได้รีวิวไปแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ตบอีกพี่ก็จะมารีวิวอีกนะผมรีวิวจนกว่าพี่จะได้ไอ้ตัวเนี้ย ดาโคเซราทอปครับผมมันยังเหลือเวลาอีกนะแต่เวลาพี่ตีเนี่ยพี่ก็อยากทำคลิปไปด้วยเลยเนาะจะได้ให้ทุกคนได้ลุ้นกันครับผมว่าพี่จะได้หรือจะเกลือครับผมและมาอีกแพ็คหนึ่งนะผมนี่ ไทแรนโนซอรัสบักว่าทุกคน ว้าว ว้าวครับผมโอ้โหได้ตัวแบบนี้ครับผมก็ใช้อันนี้ใช้ลุงบักหน้าผมในการเล่นเนาะห้าแมตช์นะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวให้ดูอีกทีเอาแพ็คที่เหลือน้อยสุดก่อนแล้วกันครับผม Hybrid Showdown สี่รอบด้วยกันครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เฮ้ยแต่มัน โอ้โห โอ้โห สาบานเถอะว่านี่คือ what โอ้นี่รอบแรกนะเนี่ยมีตั้งสี่รอบโอ้โหดูตัวดิโคตรโหดเกินป้าจัดครับผม อ้าว โอ้โหมันต้องมีไอตัวนั้นนี่หว่า เฮ้ยทุกคนโอ้โห ดูมันดีนี่รอบแรกครับผมมันมีสี่รอบมันให้เอาตัวไฮบริดตัวนี้ไปด้วยหนึ่งตัวแล้วทุกคนดูค่าพลังดิน่าเกลียดเกินไหมน่าเกลียดเกินครับผมไปจัดครับผม เหมือนตูแบบ ฮะ อะไรวะ เหมือนตูมาเล่นอยู่สองตัวโหแล้วทุกคนดูค่าพลังดิโอ้โหไอ้เจ้าโอเพียโคมีมัสของพี่มัน โอ้โห มันเบาเกินมันเบาจนแบบไม่รู้จะให้มันทำอะไรเลยอ่ะเอาจริงๆแทงจะให้มันแทงก็รู้สึกว่าเสียดายอ่ะ โอ้โหแล้วดู โอ้โหมหาเทพกอโก้ตบก่อนเลยครับผมเอาละครับผมลงมามาอีกรอบลูกพ่ออย่างน้อยหนูก็มาเพื่อแทงใช่ไหมนั่นก็แทงต่อไปลูก โอ้โห มีจำกัดตัวด้วยครับผมและตัวก็เอามาโหดเวอร์เวอร์เกิน ให้ตูได้บ่นไปเถอะทุกคน เดี๋ยวนะ โหรูนี้กันสามก็ดี โอ้โห โอ้โหไอเป็นคนยังไงวะเฮ้อม่วงวิบวับสามตัวทุกคนม่วงวิบวับสามตัว ต้องตีแล้วว่ะต้องตีแล้วจริงๆครับผม เอาวะ ไปนอนฟึบฟึบ บับเรียบร้อยครับผม โหวันนี้พี่เงียบหน่อยนะฮะคิดเยอะเลยครับผม ไม่ใช่คิดเยอะธรรมดานะคิดเยอะแบบเยอะจริงๆครับผม โอ้โหคำว่ารู้เยอะคำว่ารู้เยอะไม่เคยเกินใจเขาไม่เคยเกินใจเขาครับผม ไม่ตบไม่ตีฮะไม่รู้ตัวมีกี่แต้มแต่แบบพวกอยากจะชาร์จให้ใจจะขาดโอ้โหแล้วตบด้วยหก โอ้โหทำดีแล้วลูกเบเทีย มาแล้วครับผมกิก้าไคโลมาแล้ว <laughs> ตูไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เบเทีย ตบอะไรก็ให้บรรยาบรรยังเลยนะไปโดนฟึบบับเรียบร้อยครับผม เหนื่อยว่ะเราชนะชัวร์แล้วครับผมยังไงมันก็ตีเราไม่เข้าแล้วถึงมันกันสี่ไว้ก็เท่านั้นนะ แล้วโหยขยันเก็บจังวะ ไปไปนอนซะ ไปนอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บับเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม คือพี่ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆว่ะทุกคนเอ้ยแต่วันนี้ถ้าเกิดพี่ลงทันนะพี่กลับเลิกงานดึกก็จริงครับผมแต่ถ้าลงทันก็จะลงนะอย่างที่บอกช่องหลักเราเป็นอ่าฮะเดี๋ยว มันให้ใช้ตัวเมื่อกี้เลเวลยี่สิบหนึ่งตัวครับผม What แล้วตู้จะไปมีได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอ้โหไม่รู้ว่ามันจำกัดตัวนี้เลยอ่ะพี่อยู่ไหนวะตัวเนี้ยโอ้โหแล้วตู้มีเลเวลสิบตัวเดียวครับผมทุกคนแล้วตู้จะไปเล่นยังไงวะแพ็คเนี้ยโอ้โห แพ็คนี้ตู้จะเล่นยังไงก่อนครับผมมันมีตัวเดียวว่าเล่นไม่ได้แล้วหรือเปล่าวะเนี่ย เอาไงดีวะเดี๋ยวนะ เจ็ดพันห้าร้อย เหรอไม่ได้ลดราคาด้วยแล้วถ้าพี่ทำโอ้โห ทำเลเวลตอนตอนรอบที่สี่มันน่าจะเอาเลเวล max ฮะเท่าที่คิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวพี่ขอลองตีดูก่อน อ่ะลองทำเลยครับผมเอาแบบสดๆเลยนะ เอาแบบสดๆเลยครับผม มาโอเพียโอ้โห นี่ตัวต้องมาเสีย ดี เอ็น เอ ใกล้ตัวนี้เหรอเนี่ย <laughs> มันผสมกับอะไรวะไอ้ตัวเนี้ย มันผสมกับอะไรมาเฮ้อ โอ้โหรัวรัวครับผมทุกคนมา อย่าบอกนะวันนี้มันจะให้ทำ level max ไอ้ตัวเนี้ย ตูจะได้รีวิวไปเลยไหมเฮ้อ โอ้โหเอ็งผสมกับใครมาเนี่ยเฮ้อ จำไม่ได้ครับผมด้วยดูหน้ามันดิเห็นน่ารักปะ <laughs> น่ารักอยู่ครับผมไป งงเลยฮะตอนนี้พี่งงเลยฮะว่าจะทำตัวยังไง คืออย่าบอกนะรอบที่สี่มันจะเอา level max อะ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนละกันครับผมรอบที่สอง ไม่งั้นพี่ก็ไม่ได้การ์ดหรอกมา Hybrid Showdown รอบที่สองครับผม โอ้โห พวกก็ยังมาตัวโหดแบบเดิมเลยว่ะเอาละครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม คือแพ็กบ้าอะไรวะเนี่ยมัน <laughs> โอ้มันต้องการแล้วถ้าเกิดเราไม่มีเลเวลสิบล่ะแล้วถ้าเกิดเราไม่มีเลเวลยี่สิบล่ะถูกปะ เหมือนมันบังคับใช้อ่ะโอ้โห พี่ว่านะพี่ไม่ได้ลงหรอกคลิปเนี่ยน่าจะเล่นเก็บไว้ครับผมแล้ววันหนึ่งรีวิวค่อยค่อยว่ากันโอ้โหเอาละครับผม คือตูยังไม่ได้รีวิวเลยอ่ะเหมือนบังคับให้ตูรีวิวอ่ะอารมณ์อารมณ์ประมาณนั้นเลยจริงๆครับผม และตอนนี้มีสองแต้มครับผม มา เอาล่ะดาโคเซราท็อปสไลด์มาแต่ไกลเลยฮะแล้วไม่ตบตูด้วยครับผม เอาจริงๆนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะ มันจะทำอะไรได้วะเฮ้ยโอ้โห เหมือนกับแบบตูไม่ทำขึ้น level max สักทีใช่ไหมก็เลยบังคับตู แล้วมาบังคับตอนที่แบบราคาไม่ลดซะด้วย แล้วไม่ตบครับผมตอนนี้ดาโคเซราท็อปเหมือนจะเก็บไว้ในใจ และโอ้โหกันสามครับผมกันเข้าให้และตอนนี้มีสี่แต้มมาดาโคเซราท็อปโอ้โห ขยันเก็บจริงๆเลยว่า โอ้ตูเลยอย่างชอบเลย <laughs> แม่ขยันเก็บก็จะจ้าโอ้โหเอาละครับผมม่วงวิบวับไม่กล้าเปิดนะตูอยากจะเปิดให้ก่อนจริงๆครับผม โอ้โห รอบที่สามมันอาจจะอ่าขอล่างสามรอบที่สี่ก็อาจจะขอล่างสี่ครับผมแล้วพี่ค่อยรีวิว ค่อยรีวิวอีกทีแล้วกันครับผมทุกคนโอเคโอเพียหนูไปตอนท้ายเลยมาสกอร์เปียนเล็กลงสนามครับผมมาแล้ว ดุดันมาแต่ไกลครับผม และด้วยวันนี้ที่แพ็คไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ไปนอนวับเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมโอ้โหเจ้านกหัวขวาน level max ซะด้วยเดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วตบสี่เดี๋ยว โอ้โหตูกำลังคำนวณคิดอะไรเพลินๆโอ้ เอาละครับผมโอเพียลงมาอีกแล้ววะ โอ้โหเอาใส่ก่อนใส่ก่อนได้เปรียบครับผมไปนอนวักนี่ไงครึ่งหลอด <laughs> ไม่นอนแต่ก็ครึ่งหลอดได้เว้ย เออว่ะมันบังคับใช้ตัวแบบนี้ก็เล่นยากครับผมทุกคนจริงๆนะ แล้วพี่ก็ต้องไปปั้นร่างสามร่างสี่มาอีกเหรอ กว่าจะได้แบบการ์ดไฮบริดโอ้โห แต่มันเป็นตัวที่ผู้เล่นใหม่ก็สามารถแบบทำขึ้นมาได้เป็น level max ได้ครับผมทุกคน ตูก็หมดแต่บนเนี่ยเดี๋ยวก็หลงลืมแต้มกันอีกเออเอา ไปนอนบับเรียบร้อยครับผม โอเคมาแล้วครับผมทำเป็นจโลมาแล้ว สี่มา สี่โอ้โหขอสี่ได้สี่ สวยงามครับผม ขอให้มันเอาแค่ร่างสามพอครับผมขอให้มันเอาแค่ร่างสามพอเนาะถ้าร่างสี่พี่ว่าไม่ไหวว่ะเปลือง ดี เอ็น เอ ไปนอนปึ๊บ ปึ้งหมาควิดวับ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะคือมาอ่ามันให้เราใช้สองตัวก็จริงเนาะโอ้โหนั่นไงทุกคน พี่ว่าแล้วว่า พี่ว่าแล้วครับผมว่ามันจะให้ใช้ร่างไฮบริดแน่นอนครับผมเจ้าโอเพียเนี่ยโอ้โหแล้วตูจะ ตูจะทำยังไงให้มันขึ้นมาวะเดี๋ยวนะ พี่ต้องซื้อมันเรื่อยๆเลยเหรอโคตรเปลือง ดี เอ็น เอ เอาจริงๆทุกคนมันไม่ได้ช่วงลดด้วยนะ มันเกิดมาจากใครวะเนี่ย แกลีมีมัดผสมเหรอพี่เคยรีวิวไปหรือยังตัวเนี้ยเหมือนจะเคยรีวิวแล้วเนาะ โอ้โหชิปเถอะนี่ตูต้องทำให้ ฟ้าไข่ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงครับผม เงินเขียวตูสะบั้นแน่นอนนะทุกคน โอ้โห กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยฮะพี่จะทำเผื่อไปล่างสี่เลยแล้วกันเนาะ เอาละผมทุกคนมาต่อกันรอบสามฮะ โหพี่เสีย ดี เอ็น เอ ทุกคนเห็น ดี เอ็น เอ พี่มาตอนเริ่มคลิปครับผม ดี เอ็น เอ มีเท่าไหร่เงินเขียวมีเท่าไหร่คือพี่โคตรเสียดายอ่ะพูดจริงๆนะแต่คือมันทำไปแล้วอ่ะมันเลยต้องทำอ่ะโอ้โห คือพูดไม่ออกเลยว่ะจริงๆนะโอเคไปจัดครับผม เสียงพี่เริ่มอ่อยแล้ว คือเข้าใจนะว่าเหมือนประมาณว่ามันอยากบังคับอ่ะให้เราแบบ ฟิลไฮบริดไอ้พวกตัวนี้ขึ้นมาเพราะมันเป็นตัวเริ่มต้นครับผมและพี่ก็ยังไม่ได้แบบ ทำอะไรกับมันอะประมาณนั้นแหละ แต่มาบังคับตอนที่แบบโอ้โหแพ็คมาตอนที่ยังไม่ลดราคาแล้ว ดี เอ็น เอ พี่โคตรเสียดายเลยพี่กำลังเก็บตัวเพื่อจะไปอาเซอร์หืม พูดไม่ออกว่ะ ว่าจะไปซื้อไอ้พวกตัวไฮบริดม่วงวิบวับไงทุกคน แล้วมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนมาถลุง ดี เอ็น เอ เล่นน่ะ แล้วมันฟิลไปแล้วอ่ะมัน <laughs> มันฟิลไปแล้วมันจะหยุดได้ไงแพ้ก็ตีไปแล้วอ่ะ <laughs> เสียใจจะเป่งเลย เฮ้ยตุระเบื่อจริงเครียดเครียดออกมา วันนี้ไม่ได้รีวิวมันนะผมถ้าจะดู level max เนี่ยดูแบบชัดๆเห็นๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปอื่นแล้วกันนะฮะวันนี้ไม่ได้บอกเลยไม่ได้มารีวิวมันครับผมตัวตีแพ็ค เฮ้ย มีสามแต้มแต่ตีหนึ่ง แล้วตูไม่ได้กันพอดีด้วยโอ้ไม่คิดว่าตูจะกันจะทำอะไรบ้างเหรอเฮ้ยไอ้นกเอี้ยง เฮ้ยมันเป็นยังไงวะเฮ้ยมันเป็นยังไงเฟืบไปนอนไปนอนโอ้โห เอ ไอ รู้เยอะ ตูเครียดเครียดตั้งแต่ให้ตูทำอะไรแบบนี้แล้วห้ามา วันนี้ไม่ได้ลงคลิปหรอกปวดประสาทหัวหมุน เอาอีกแล้วทุกคนมีห้ามันตีสามอีกแล้วครับผม มันเหลือสองอะมันอาจจะกันก็ได้ พี่ว่ามันอาจจะกันไว้ อ่ะโอเค ไป นอนไปนอน เอ ไอ มันสุดจะรู้เยอะโคตรรู้เยอะครับผมพี่พูดจริงๆนะคือมันรู้เยอะมากอะตอนเนี้ยรู้เยอะแล้วก็ปั่นประสาทตัวมากพี่บังคับใช้ตัวโอ้โห ไปนอนซะ จบจบกันไป ไป นอนไปนอน <laughs> โอเค โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม ไม่สวยเลย <laughs> อย่าบอกนะรอบท้ายมันให้ใช้ level max ชัดเจนครับผมทุกคนถ้าใครอยากจะเล่นแพ็คนี้นะครับผมฟิลไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะถึงจะเล่นได้ตัวที่พี่ทำอยู่เนี่ยไม่งั้นจะต้องมาแบบเสียโอ้โหกำลังลบแบบพี่มาครับผมทุกคนรอบท้ายฮะ โอ้โหยอมใจเลยว่ะ <laughs> เขาก็เลยขยันใช้นกกันใช่ไหมโอเคไปจัดครับผม ตูเหนื่อย ตูใช้คำเดิมว่าตูเหนื่อย <laughs> เอาแล้วครับผมทุกวันนี้ เอ ไอ นะฮะมีการบังคับกันแล้วครับผม วันนี้ไม่ได้ลงนะจะไม่ได้ลงครับผมถ้าพี่แบบตัดไม่ทันนะ พี่มัวแต่ปวดหัวกับการทำไอ้เจ้าพวกนี้ขึ้นไฮบริดครับผม และตบมาแบบนี้อยากลองของใช่ไหม อยากลองของใช่ไหมบับเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว และถ้ามันตบสองนี่เราตุยได้เลยไหม เอาโหแต่ไม่ตบนี่สิน่ากลัวกว่าใคร และโอ้โหห้า โอ้โหขยันชาร์จจะจัดครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่จะตบไปดูนะดูว่ามันจะกันไหม โอ้โหกันสามโอเคเรียบร้อยวู้ <laughs> เป็นไงเจอวันพันไปหน่อยดิเออเมเทียแหมเพราะคน damage เยอะ เลือดเลือดเราเป็นไงเลือดเรากระติดหนึ่งใช่ไหมโอ้โหแล้วตบหกครับผม โอเค มาครับผมอินโดแรปเตอร์ gen สองมาแล้ว ไอตัวนั้นไม่ต้องออกมาหรอกเดี๋ยวไปรีวิวกันอีกทีนะ เสียแบบโอ้โหเสีย ดี เอ็น เอ เยอะมากไป นอนปึ๊บปึ๊บมาผมย่องเบาแล้วก็กระโดดย่ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม ไวเวอร์ <laughs> รอบนี้คือแบบไวเวอร์ครับผมไวจัดจัดมาครับผมทุกคนตอนนี้แพ็ค Hybrid Collector ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเย้ โอเคครับผมทุกคนยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย <laughs> มา แพ็คนี้แลกกับโอ้ ดี เอ็น เอ ห้าหมื่นไหมแล้วดูพี่ได้ของ แพ็คกี้เซราทอป ยังย้ำเหมือนเดิมครับผมทุกคนใครอยากตีแพ็คนี้นะปั้นในตัวไอเกลิมีมัด ไอเวอร์ชันไฮบริดนะผมขึ้นมา level max ก่อนนะค่อยไปตีแล้วกันครับผมทุกคนยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม แพ็คดีๆมีให้ตีไม่ตีโอ้